สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูมีดกันนะครับ ใครชอบสไตล์ไหนก็สั่งทำเล่มใหม่ได้นะครับ ในนี้ส่วนมากแล้วมีเจ้าของนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเตรียมส่งแล้วเพิ่งเสร็จ นะครับ ดำๆนี้พยุงนะครับดำๆแดงๆนี้พยุงนะสีส้มประดู่นะครับ ช่วงนี้ผมซื้อพยุงแต่โซนพยุงตับควายมานะพยุงออกดำๆนะครับดำๆแดงๆนี่แหละ เรียกพยุงตับควายนะครับ เอามาดูราคากันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ เล่มนี้ว่างนะครับคิริสเกะนะครับ1,200 บาทนะครับรวมส่งปลายทางนะครับ สั่งทำใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าชอบผิวดำก็สั่งทำใหม่ได้ผิวสีดำนะ แต่ถ้าชอบเล่มนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับ เล่มนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ เล่มเดียวนะครับ ที่เหลือมีเจ้าของมาแล้วนะ1,200นี่ก็1,200นะครับ ผมจะนับเป็นนิ้วนะพวกคิริสเกะนะครับ หรือว่ายานากิบะก็เหมือนกันนะครับ นิ้วละ100 บาทนะครับสำหรับด้ามไม้ประดู่นะครับถ้าเป็นไม้พยุงก็จะแพงขึ้น100นะครับ สมมุติว่า7 นิ้วนะครับ สมมุติว่าสั่ง7 นิ้วก็700 บาทนะครับ แต่จะได้ไม้ประดู่ไปนะ700 บาทรวมส่งปลายทางนะครับ ถ้าอยากได้ไม้พยุงก็จะเพิ่มมา100ก็จาก700ก็เป็น800ครับนะครับ หลักการก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ พวกนี้ไม้พยุงเลยนะครับ1,200นะครับ พวกนี้12 นิ้วนะ รุ่นยาวๆอาจจะราคาไม่แรงเท่ารุ่นเล็กๆตัวนี้ก็700 บาทนะครับตัวนี้รุ่น6 นิ้วนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ700ครับถ้าเป็นด้ามไม้ประดู่ก็600นะครับ ตัวนี้1,000 บาทนะครับ ด้ามไม้พยุงเลยนะเนี่ย ยานากิบะนะครับ10 นิ้วนี่ก็ยานากิบะ10 นิ้วนะครับนี่ก็1,000 บาท อันนี้900 บาทนะครับ8 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นไม้ชิงชันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรอดูว่า เขาจะเอาไหมนะแบบว่าลูกค้าสั่งทำไว้แต่ว่า ผมจะทำมาให้เลือกว่าชอบไหมแค่นั้นเองแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงกันว่าเขาจะรับหรือไม่รับนะผมทำให้เขาเลือกเฉยๆว่าเขาชอบไหมนะครับถ้าเขาไม่ชอบก็อาจจะหลุดเล่มนี้ก็อาจจะว่างนะครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับ900นะรวมส่งหมดเลยนะที่ผมบอกรวมส่งแล้วนะ ตัวนี้ปังตอปลายแหลมนะครับ900 บาทนะครับ สั่งทำได้นะครับด้ามไม้พยูงนะครับถ้าไม้ประดู่ก็800 บาทนะครับ ตัวนี้เชฟนะครับ850 บาทด้ามไม้พยุงนะครับ ด้ามไม้ประดู่ถูกลง100นะนะครับคิดเอาเลยนะครับ ตัวนี้เชฟ5 นิ้วนะครับ550 บาทนะครับด้ามไม้ประดู่นะ ถ้าไม้พยุงก็650 บาทนะครับ ตัวนี้4 นิ้วนะครับดูไซส์เลยนะครับ7 นิ้วครึ่ง5 นิ้ว4 นิ้วนะครับ4 นิ้วนี้550นะครับ ล็อกสเปคไว้ด้ามไม้พยุงนะครับ ราคารวมส่งปลายทางเรียบร้อยนะครับเล่มละนะครับ เรามาดูมีดแล่ตัวเล็ก 3 นิ้วครึ่งตัวนี้ก็550 บาทนะครับ รุ่นเล็กผม550 บาททั้งนั้นเลย ตัวนี้ก็550 บาทนะครับ ถ้าเหมาะกับงานใครก็ค่อยสั่งนะถ้าไม่เหมาะอย่าสั่งนะครับ ผมบอกเลยว่ามีดพวกนี้ค่อนข้างที่จะ เฉพาะทางนะครับ ดูตัวนี้800 บาทนะครับ รุ่น 7 นิ้วครึ่งด้ามไม้พยุงนะครับ ตัวกลางนี่ผิวสีดำนะครับ750 บาทนะครับ ถูกกว่า50 บาทนะครับ ราคารวมส่งปลายทางแล้วนะครับ ใครสนใจสั่งทำได้เลยนะครับ ตัวนี้ 650 บาทนะ ดูนะครับ ไซส์ใบมีดเท่ากันนะครับ แต่ต่างกันที่ด้ามเห็นไหมด้ามก็จะทำให้ถูกลง100เพราะว่าเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับผม เรามาดูรุ่น 6 นิ้วนะครับ ขอโทษ รุ่น 6 นิ้วตัวนี้750 บาทนะ ด้ามไม้พยุงผิวขาวนะครับ ช่วงนี้และก็ช่วงหลังๆจากนี้ไปผมจะคัดไม้พยุงแบบนี้มาให้นะครับ ผมจะเล่นไม้พยุงตับควายก่อนนะครับ ขอเล่นไม้พยุงสีดำไปก่อนนะครับดำๆแดงๆนี่แหละนะครับ ไม่ดำปี นะครับ ไม่ดำปีนะ ออกน้ำตาลนะครับ แต่ว่าใช้ไปนานๆก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้750 บาทนะครับ สั่งทำได้นะครับ ตัวนี้600 บาทถ้วนนะครับ เห็นไหม รุ่นเดียวกันนะ ใบมีดเหมือนกัน สเปคมีดเหมือนกันหมดเลย ต่างกันที่ด้ามนะครับ แล้วก็สีผิวของมีดนะครับ เห็นไหมด้ามแดงๆประดู่เอ้ยด้ามส้มๆประดู่เนี่ยก็600 บาทนะครับรวมส่งไปทางเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็750 บาท750 บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจก็สั่งทำได้นะครับ ว่างเล่มเดียวนะครับคิริสเกะเล่มแรกผิวขาวนี่นะครับ 1,200 บาทรวมส่งปลายทางนะครับ ตำแหน่งว่างนะครับ ลายไม้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสั่งมีดแล่หรือมีดอะไรช่วงนี้เป็นพยุงจะออกสีดำๆอย่างนี้หมดเลยนะครับ ผมคัดไม้มาให้นะครับช่วงหลังๆเพราะลูกค้าต้องการเยอะนะครับ ผมจัดให้นะครับ การเข้าด้ามประมาณนี้นะครับ เทคนิคนะครับทำให้มันสวยนะครับ สารมีดแล่ก็จะมี3 มิล 4 มิลให้เลือกนะครับชอบแบบไหนนะครับ ชอบแบบไหนบอกผมเลยดีกว่านะครับ บอกขอ4 มิลแต่ว่าอยากแล่อย่างเดียว3 มิลอยากแล่อย่างเดียวได้หมดนะครับ แล้วมีดไปใช้งานแบบไหนต้องบอกผมนะครับถึงจะได้ตามสเปคที่ถูกต้องนะครับ ถ้าไม่บอกผมผมก็จะทำตามที่มันเป็นของมันนะครับ ใครสนใจสั่งทำได้นะครับ ก็จะมีคิว 15 กันยายนเดือนหน้ากับสิ้นเดือนกันยายนนะครับ แต่ถ้าวิดีโอนี้ถูกปล่อยซ้ำก็อาจจะอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่เดือนไหนปีไหนนะครับผม สวัสดีครับ